สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดสีบอนชัย เบิดชัยบอนสีถูกแล้ว ถ้าเบิดชัยบอนเบิดสีบอนไซนี่คือแบบเหมือนเราไปขายบอนไซเลยนะ เหมือนเราไม่ได้ขายบอนสี วันนี้มาอัปเดตไม้นะครับเนาะไม้นิดหน่อยนะครับ จริงๆแล้วอยากจะแบ่งปันไม้กระถาง 5.5 นะทุกท่านดูสิ สวยงามนะครับนี่ กระถาง 5.5 เนาะราคาเบาๆ อยากจะแบ่งปันแต่พอดีคืนนี้มีเล่นดนตรีนะครับ ถ้าผม แบ่งปันกระถางแบบนี้คือ เดี๋ยว ท่านผู้ชมนะครับพี่ๆทุกพี่ๆแม่ๆเดี๋ยวทักมาแล้ว ผมจะจดไม่ทัน วันนี้ผมก็เลยจะมาแบ่งเป็นไม้จัดชุดอีกละเพราะว่ามันสะดวกดี พอ เขาทักมาเอาชุดนั้นนะชุดนี้นะชุดที่หนึ่งชุดนี้จบนะครับไม่ต้องมาเอา อันนี้หนึ่งต้นอันนั้นสองต้นอะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าแบบนั้นเดี๋ยวขายวันที่ไม่ได้เล่นดนตรีดีกว่า ทุกวันนี้ขายตามใจพ่อค้านะไม่ได้ขายตามใจลูกค้า <laughs> ช่องบ้าบออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ขายแบบตามใจตัวเองนะครับเนาะ นี่ก็เป็นบอนสีที่พร้อมจำหน่ายแล้วล่ะดูทุกท่านสวยงาม แต่ดูบอนสีศิลาหุ้มทองต้นนี้ โอ้โห สวยฮะเขียวเหลืองแดงเขียวเหลืองส้มไม่ใช่แดงเขียวเหลืองส้ม สวยมากเดี๋ยวต้นนี้ผมจะเก็บทำเป็นแม่พันธุ์ต่อนะครับแล้วก็ดูนี่โอ้โห ต้นนี้ ผ่ามาจากต้นนี้นะอันนี้คือจอมเขานะครับ อันนี้เป็นต้นจอมแล้วล่ะแล้วดูต้นนี้ อ๋อ เหมือนออปติมัสเลยทุกท่านดูสิ มีแดงมีส้มมีเหลืองมีเขียว โอ้อันนี้ครบอันนี้ครบ อันนี้ไม่ขายอ่ะ <laughs> อันนี้ดู อันนี้เหมือนเพชรแสนมณีเลยมีเหลือง มีเขียวมีส้มมีแดงนะครับโอ้โห ผมได้มาสองต้นผ่ามาจากต้นเนี้ย ต้นอื่นก็มีเดี๋ยวขอรอดูหน้าก่อนนะครับสำหรับ บอนสีศิลาหุ้มทองต้นนี้ อันนี้คือมันแผลงออกมาแบบนี้โอ้โหสวยนี่หนุมานประสานกายก็มี ใครที่รอนะครับเนาะ ซื้อแม่พันธุ์มาแพงแพงเพิ่งจะได้ผ่าแล้วเพิ่งงอกนี่แหละหนุมานประสานกายมีอยู่ใบเดียวกี้งี้เนี่ย แล้วก็เทพสายลุงแผงต้นนี้ พร้อมปล่อย ต้นนี้พร้อมปล่อยนะครับนี่ ต้นนี้ก็พร้อมขายแล้วล่ะ เทพสายลุงแผงต้นนี้ เดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาแบ่งขายให้นะครับสำหรับไม้ในตู้นี้นะครับนี่ก็มีเยอะอยู่นะ เดสตินงตินี่อะไรก็มีนะครับนี่พระธาตุวายโยเห็นไหม ฟอร์มสวยมาก เดี๋ยวแบ่ง นี่วังสำราญเดี๋ยวแบ่ง เพชรพระนครมี2กระถาง3กระถาง4กระถางนี่เดี๋ยวแบ่งพรุ่งนี้นะครับเนาะ อันนี้ติดจองแล้วล่ะ หลวงตาเมืองแต่มีอยู่นะหลวงตาเมืองนู่นนู่นนู่นไม้แยกหน่อนั่นไงต้นสูงสูงสวยๆเลย แล้ว อันนี้ก็เป็นดารานพรัตน์นะครับดาราเดี๋ยวมีแบ่งอันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเอาหรือเปล่าถ่ายรูปส่งไปแล้ว <laughs> ถ้าเอาก็น่าจะติดจองแต่ยังไม่ตอบนี่ ดารานพรัตน์มีมา เยอะเหมือนกันนะครับทุกท่าน มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8 9กระถาง ป้ายสวยๆเลยดูสิดาราของผม ป้ายสวยๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยวรอนะครับโอหลอดใหม่งิมาแล้ว นี่เดี๋ยวรอดาราใครรอดารานะครับ ส่วนเลกาซี่โอ ขายไม่น่าจะได้แล้วล่ะเพราะว่า โตเต็มวัยแล้ว แต่ท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะแต่มันแพงอยู่นะครับผมก็จะบอกว่ามันแพงอยู่นะครับ เนี่ยครับมันแพงอยู่ อันนี้พร้อมทำเป็นแม่พันธุ์เลย พร้อมตั้งแม่เลยนะครับเนี่ยแพงอยู่แต่ผมก็เก็บไว้ก่อนมีอยู่5ต้นนะครับ5กระถางเก็บไว้ ทำเป็นแม่พันธุ์ปีหน้านู่นแหละถึงจะได้แบ่ง ต้นลูกในราคาถูกๆนะครับ เอาละครับวันนี้ก็โม้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูบอนสีที่เราจะแบ่งปันวันนี้กันนะครับมาจ้ะวันนี้มาในถาดสีเขียวนะครับอันนี้แบ่งปันเป็นชุดอีกแล้วนะครับเนาะ ชุดละ250 บาทรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางก็บวก อีก30 บาทนะครับ มาครับผมเรามาเริ่ม ชุดที่1กันเลย ชุดแรกก็เป็นนี่ครับ ต้นที่1ชุดที่1ต้นที่1อ๋อก็ไม่ได้บอกเป็นเซตนะบอกเป็นชุด <laughs> มณีล้อมเพชรครับผมนี่มณีล้อมเพชรด่าง นี่ครับ ใบนี้ก็ด่างใบนี้ก็ด่าง มณีล้อมเพชรครับกระถางที่1ชุดที่1นะครับมณีล้อมเพชร ต่อไปเป็น บอนสีนี่ครับผม โวคาโน่นะครับเริ่มด่างมาแล้วทุกท่าน รวมไปในชุดนี้เลยนะครับโวคาโน่นะครับ นี่ ชุดที่1นะครับ ต่อไปเป็นบอนสีนี่ครับผม ซับพูนผลครับเพชรพระนครไม่ใช่ซับพูนผลเพชรพระนครนะครับน่าจะแผง จริงๆเพชรพระนครเขาแบบ จะดำแดงนะครับอันนี้ออกเขียวเนาะ เขียวด่างแดงนะครับเพชรพระนครนะครับ กระถางที่3กระถางที่4เป็นนี่ครับผม ดารานพรัตน์แผงดูสิ โอ้น่าจะมี2ต้นนะครับอันนี้มี2ต้น <laughs> ต้นเล็กๆ1ต้น แล้วก็ ต้น ใหญ่อีกหนึ่งต้นนะครับดาราแผงนะครับดูเขา ป้ายมาแล้วเนี่ย สวยเลยนะครับ นี่ครับ มี4กระถางนะครับชุดที่1นะครับต่อไปชุดที่2ครับทุกท่าน ชุดที่2กระถางแรกก็เหมือนเดิมมณีล้อมเพชร อันนี้ก็ด่างดูสิ ด่างสวยด้วยนะครับ มณีล้อมเพชรครับกระถางที่1ชุดที่2เนาะ มณีล้อมเพชร ต่อไปเป็นหลวงตาเมืองอีกละ <laughs> ท่านที่ไม่มีหลวงตาเมืองก็เอาไปนะครับในชุดนี้ดู ด่างสวยหลวงตาเมือง เลี้ยงโตๆมาสวยมากทุกท่านหลวงตาเมืองอ่ะ โอ้ช่วงแรกๆที่เขามี กระแสกันนะโอ้โหแพงมากหลวงตาเมืองนี่ครับผมเห็นก็ยังอยากได้เลย แต่ตอนนี้มาจัดชุดให้นะครับหลวงตาเมืองกระถางที่2ชุดที่2ต่อไปครับเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง <laughs> อันนั้นมันดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง นี่ครับเพชรเจ็ดสีด่างสวยเลยนะครับ รวมให้ในชุด ที่2นะครับ ต้นสุดท้ายนะครับนี่มณีล้อมมณีนะ <laughs> ดารานพรัตน์แผลงครับทุกท่านนี่โอ้หลอดใหม่ มีสีเขียวๆมาแล้วด้วย โอ้สวยครับผม นี่ชุดที่2นะครับเอาไปกันนี่มี4กระถาง ถือว่าคุ้มนะครับเนาะ รับไปเถอะทุกท่าน250 บาทเองคุ้มมากนะครับผมขายให้รวมส่งด้วยคิดดูสิค่าส่งก็ปาเข้าไป 60-70 แล้วนะครับเนาะก็เหลือไม่กี่บาท <laughs> วันนี้มี4ชุดนะ ต่อไปชุดที่3ครับผม ต้นที่1ดู นี่ ด่างสวย ดาราแผงนะครับแล้วดูใบนี้ครับมีสีเขียวสีเหลืองเข้าอ่ะ นี่ดาราแผงนี่ไม่ใช่รักเอยนะแต่เหมือนรักเอยมากดู นี่ครับกระถางที่1ดารานพรัตน์แผลงนะครับนี่สวย ต่อไปกระถางที่2ครับ นี่ศิลาหุ้มทองหน้าด่างนะครับนี่ดู อันเนี้ยน่าลุ้น เดี๋ยวเอาไปเปิดใบใหม่มานี่น่าลุ้นนะครับศิลาหุ้มทองด่างกระถางนี้น่าลุ้นมากดูมีเหลืองเข้าแล้วนะทุกท่านเหลืองนะครับเนาะเหลืองเหลืองแดงเหลืองแดงเขียวส้ม น่าลุ้นมากศิลาหุ้มทองหน้านี้นะครับ ต่อไปครับ บานชื่นบอนกาบนี่บอนกาบนะครับกาบแดง บอนกาบแดงนะครับนี่ไงบานชื่นนะครับ เลี้ยงโตๆสวยมากบานชื่นทุกท่าน เอาไปเลี้ยงกันบอนกาบอันนี้แยกหน่อไว้นะครับ มาแล้วบานชื่นเนาะดู นี่ กระถางที่ 3 ต่อไปกระถางสุดท้ายครับ เมืองเกาะเกร็ด <laughs> เมื่อวานนึกว่าหมดแล้วนะ นึกว่าหมดแล้วนะครับ ผมก็เอามาจัดชุดให้มาเปิดดูวันนี้เอ้าหลงมานี่ต้นหนึ่งก็เอามาจัดรวมชุดให้อีก เมืองเกาะเกร็ดเสร็จทุกลาย <laughs> อันนั้นเกาะเสม็ดสิ <laughs> เล่นแล้วเล่นอีก นี่ครับผม 250 บาทครับทุกท่าน 250 เนาะ ชุดหนึ่งนะครับ ต่อไปชุดสุดท้ายของวันนี้ ชุดนี้ก็เจ๋งเหมือนกันครับผม เปิดตัวด้วยนี่เลย เทพอัสดง ผมเอามารวมให้ชุดนี้เลยเทพอัสดง เฉพาะวันนี้นะ เฉพาะชุดนี้วันนี้นะครับ เทพอัสดงของผมเปิดมาแล้ว นี่ เหลืองส้มนะครับ เหลืองส้มนี่ครับเม็ดมาแล้วนะครับ เทพอัสดง เดี๋ยวผมมีปล่อยให้ต่างหากอีกนะครับสำหรับเทพอัสดง แต่วันนี้เฉพาะวันนี้นะ ผมเอามารวมชุดให้นะครับเนาะกระถางที่ 1 เทพอัสดงครับ ชุดที่ 4 นะครับ ต่อไปเป็นมณีล้อมเพชรนะครับนี่ฟอร์มสวย มณีล้อมเพชรฟอร์มสวยมากนะครับนี่ กระถางที่ 2 นะครับนี่ มีเขียวเขียวแดงแดงๆมาแล้วนะครับ ต่อไปครับผม เป็นเพชรพระนครนะครับ เพชรพระนครกระถางที่ 3 นี่ด่างสวยเลยนะครับ เพชรพระนคร นี่ครับรวมชุดให้ 250 ถูกๆเลยทุกท่านเอาไปคุ้มนะครับเนาะ นี่ครับเมื่อก่อนโอ้โห3-4ต้นแบบนี้ผมซื้อเป็นพัน <laughs> นี่ครับต่อไปครับผม ต้นสุดท้ายนะครับ เป็นเพชรเจ็ดสีนะครับ เพชรเจ็ดสีเนาะ นี่ เพชรเจ็ดสีด่างสวยเลยนะครับทุกท่าน นี่ครับ อันนี้เป็นชุดที่ 4 นะครับ วันนี้มี 4 ชุดนะครับ 250 บาทรวมส่งให้ทุกบ้านแบบโอน เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก 30 เก็บเงินปลายทางก็ 280 นะจ๊ะ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็แค่นี้นะครับ มาแค่นี้ เพราะคืนนี้มี การแสดง หน้าเวทีประกอบดนตรีนะครับเนาะ <laughs> 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถามว่านักดนตรีนี่รายได้ดีไหมดีนะครับ ชั่วโมงครึ่งก็ได้ 600 บาทนะครับเนาะ600 บาททำงานแค่ชั่วโมงครึ่ง แต่เสียอย่างเดียวนะครับ เสียตรงที่ว่า อุปกรณ์แพงมาก <laughs> ของเบิดชัยซื้อมา 48,000 <laughs> อุปกรณ์ดนตรีลงทุนสูงนะครับ ลงทุนสูง แล้วก็ต้องฝึกฝนนะครับ ต้องหมั่นฝึกฝนจำเพลงนะครับเนาะต้องแกะเพลงโอ้เยอะแยะนะครับ ฝึกซ้อมอีกนะครับ เอาละครับวันนี้ลากันไปก่อนเนาะ สนใจบอนสีชุดไหนก็ทักมาได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ